สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีจากแม่เพ็ญนอร์เวย์นะคะ วันนี้ขับรถบนหิมะหิมะกำลังตกค่ะ ปลิวว่อนเลยตอนนี้ แต่ก็ไม่หนัก ไม่เหม็นอะไรนะ อืม เบรกก็ขึ้นเลยนะ เมื่อคราวที่แล้วเนี่ย ถอยรถ <laughs> มาตั้งไกลเลยเบรกไม่ได้เอาออกโหดีนะมันมันไม่ไหม้ อืม รถมาคันนึงพอดีเลย อืม รถขนหิมะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะหันกล้องให้เพื่อนๆได้ชมนะคะทุกคน อุ้ย รถขนหิมะไปแล้วไปแล้ว <laughs> ไปวัดทำบุญนะคะทุกคนวันนี้เพราะว่ามันเป็นวันที่แม่เพ็ญจะต้องไปอุปถากพระค่ะ เป็นเวรของแม่เพ็ญที่จะต้องไปนะคะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะหันกล้อง ไปให้เพื่อนๆได้ชมดีกว่าเนาะ เพราะว่าหิมะตอนนี้มันมันก็ไม่เยอะนะมาตกเมื่อ เมื่อสองสามวันเนี่ย เป็นหิมะใหม่ ขาว เออ ขาวแต่ว่ามันไม่เยอะเหมือนเหมือนคราวแรกที่แม่เพ็ญออกไปถ่ายข้างนอก แม่เพ็ญจะหันกล้องให้ชม โอ้ติดไฟแดงพอดีเลย พอหันกล้องปุ๊บติดไฟแดงพอดีเลย <laughs> ไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออ ปิดความร้อนสักหน่อยเพราะว่าเสียงมันดังอะค่ะ เนี่ยรถเมล์เมื่อก่อนนี้ถนนสายนี้ไม่มีรถเมล์เลยนะทีนี้ ขอกลับปรับกล้องนิดนึงนะคะทุกคน ปรับกล้องนิดนึงเมื่อก่อนนี้รถเมล์มันไม่มีเพราะว่าถนนมันเล็กนะคะ ไม่ได้ไลฟ์สดตั้งนานคิดถึงอยู่นะไลฟ์สดแล้วก็ไม่มีใครขึ้นมา แต่แม่เพ็ญก็ขี้เกียจที่จะ ที่จะขึ้นนะคะ ว่าไปทักทายเขาก็ไม่ใช่ว่าจะ เขาจะทักทายกลับนะ แม่เพ็ญก็ไม่มีเวลาที่จะไปเฝ้านานๆ เฝ้านิดเฝ้าหน่อย เออพอไปหาเขาแล้วเขาก็อยากให้อยู่นานๆเราก็อยากให้เขาอยู่นานๆเท่าที่อยู่ได้ <laughs> พูดไปแล้วก็พอๆกันเลย เออเดี๋ยวแม่เพ็ญกับกับกล้องอีกนิดนึงรู้สึกว่ามันไม่ค่อยตรงนะขออนุญาตทีนะคะ โอเคละโอเคแหละอืมเสียงหนวกหูนิดนึงก็ก็แก๊ก เห็นไหมคะหิมะสวยไหมคะทุกคนหิมะสวยไหมคะ มันไม่เยอะค่ะแต่ว่ามันเป็นหิมะใหม่มันก็ดูสะอาดหน่อย ถ้าเป็นหิมะเก่าที่ ตกหลายวันมาแล้วมันก็จะเป็นสีดำๆเทาๆ เหมือนถนนเนี่ยค่ะเหมือนที่มองเห็นบนถนนมันก็จะเป็นสีแบบไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่เพราะว่ามันปนกับดินมั่งปนกับ ควันรถมั่งอะไรเงี้ยถึงควันรถมันไม่มีเหมือนเมื่อก่อน ทีนี้ส่วนมากรถเขาจะ ใช้ อิเล็กทรอนิกส์ เป็นส่วนมากนะคะที่นอร์เวย์เนี่ย น้ำมันเดี๋ยวก็คงจะขายไม่ออกแล้ว เพราะว่าไปที่ไหนก็ชาร์จแบตทั่ว เนี่ย ไม่ได้ออกมาถ่ายเลย วันที่หิมะตกนั้นก็โอ้นั่งทำงาน <laughs> นั่งนั่งโทรศัพท์นี่แหละค่ะนั่งเล่นกับโทรศัพท์นี่แหละ ก็เรียกว่าทำงานไม่ได้ออกมาถ่าย แล้วมันหนาวด้วยแหละมันหนาวมากเลยอ่ะ โอ้สุขภาพไม่ดีเลยนะเนี่ย คิดถึงเพื่อนๆนะเวลาไม่ได้ไลฟ์สดนี่คิดถึงเพื่อนๆมาก แต่ก็เข้าไปดูเขาอยู่แต่ว่าไม่ได้ทักทายเข้าไปดูคนนั้นคนนี้อยู่ไปแอบดูเขาอยู่ ไม่ได้ทักทาย เพราะว่าทักทายไปแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่อยู่นานเดี๋ยวเขาจะว่า อืม ก็ไปแอบดูอยู่ก็ทักทายเป็นบางคนค่ะทักทายเป็นบางคน ถ้าไม่เป็นขึ้นไปทักทายแล้วก็มันมันหนีมายากเนาะมันก็อยากจะอยู่นานๆหน่อย เขาอยากจะให้อยู่นานๆเนาะ ทักทายไปเดี๋ยวประดาวเขาก็ ก็คงจะไม่ต้อนรับอ่ะก็เป็นบางคนเขาก็บอกมาแล้ว เออ ขึ้นมาประเดี๋ยวประดาวอย่าขึ้นเลยดีกว่าเขาว่าอย่างนั้น เออ ถ้าอยู่บ้านเขาก็ต้องอยู่นานๆ ถ้าไม่เป็นไปทักทายคนหนึ่งแล้วก็ ไปทักทายคนสองคนสาม มันเหมือนกับการลำเอียงนะ แต่ก็ไปให้ทั่วเท่าที่ไปได้ พักหลังนี้ไม่ได้ไปเลยแหละไปแอบดูเฉยๆ <laughs> เออคิดถึงเนาะเราอยู่ในสังคม YouTube แล้วเราก็คิดถึง พักนี้ไม่เป็นดูข่าวมากดูข่าวจนหน้าห้อยทำ YouTube จนหน้าห้อยเลยนะ ก้มมาก หน้าไปข้างหน้าหมด หน้าไปข้างหน้า บรรยากาศ ยามเช้าวันนี้ไม่หนาวเหมือนเมื่อวานนะคะทุกคนวันนี้เมื่อวานนี้ลบสิบสี่นะ เออเมื่อตอนเย็นอะลบสิบสี่ ตอนกลางวันอะลบหก แล้ววันนี้ วันนี้ลบหกค่ะวันนี้ลบหก กดออกมานี่ลบหก เมื่อวานนี้หนาวกว่านี้นะ วันก่อนก็หนาวเพราะว่าลม หน้าหนาวถ้ามันมีลมมันลมเย็นเจี๊ยบเลยนะอืม อุณหภูมิก็บอกว่าลบหกแต่มันจะหนาวเหมือนลบสิบ ลบยี่สิบเพราะว่า ลมความรู้สึกมันจะหนาวหนาวมากกว่าลบหก อันนี้อันนี้ทาง ทางเขาเรียกว่าอะไรนะ ทางเขาข่าวสารที่เขาบอกมาค่ะทาง อุตุนิยมหรือว่าอะไรเนี่ยเขาเรียกอะ ที่บอกเรื่องอากาศนะคะ มีถนนสายหนึ่งนะที่แม่เพ็ญชอบ ชอบขับไปดูบรรยากาศคือถนนสายที่ลูกสาวแม่เพ็ญคนโตอยู่ค่ะ บรรยากาศดีมากเลยแต่ว่ามันเป็นเขา เมื่อคราวที่แล้วเนี่ย ถ่ายภาพถ่ายคลิป ลง แต่ว่าไม่ได้คุยกับเพื่อนๆนะคะ ถ่ายให้ลงทิวทัศน์เอ่อถ่ายให้ชมทิวทัศน์ทิวทัศน์เฉยๆแล้วก็ คุยกับเพื่อนไป เอ่อ วันที่ไปตีกอล์ฟด้านในก็ ถ่ายขาลงอะค่ะ สวยงามมากเลยแต่ว่าหิ หิมะมันตกไม่เยอะ แต่มันก็โอเคนะ ช่วงหิมะที่ตกเยอะเยอะมากนั่นก็คือช่วง ที่ ลูกสาวแม่เพ็ญยังอยู่อ่ะ เออตั้งปีก่อนปีที่แล้วนะ ขับรถไปเยี่ยมเขาถ่ายรูปด้วยสวยงามมาก สวยงามเพราะว่าฝั่งทางทั้งสองข้างนะมันจะเป็น เป็นป่า เป็นป่าแล้วก็หิมะมันจะมาคลุม แล้วมันก็จะหนักต้นไม้มันจะหนักมันจะโกง ลงมา ทางถนนทั้งสองด้านเลยนะ เพราะว่ามันหนักหิมะ สวยงามมากเลย เนี่ยหิมะไม่เยอะนะเนี่ย อันนี้ก็เส้นทางไปวัดนะคะทุกคน เส้นทางนี้แม่เพ็ญก็จะถ่ายบ่อยมากเลย ที่เห็นทั้งสองฝั่งทางนั้นก็เป็นสวนผัก เออ ที่เป็นตอตออยู่ฝั่งหนึ่งนั้นน่ะ เดี๋ยวผักมันก็ขึ้นนะหิมะมัน ละลายผักมันก็จะขึ้น มันทนความหนาวได้ผักหน้าหนาว แต่ว่าไม่ทุกผักนะ ผักบ้านเราก็มีเยอะแยะเลยแบบเหมือนผักบ้านเราเลยเป็นอย่างพวกผักกาดผักหอมอะไรเงี้ยมันทนหิมะไม่ได้ มีผักกาดเขียวอย่างเดียวที่ทนหิมะได้ อย่างอื่นตาย แต่ว่าแม่เพ็ญไม่ชอบกิน สลัดเขียวเท่าไหร่เพราะว่าใบมันแข็งเขาบอกว่าธาตุเหล็กเยอะ แร่ธาตุเยอะแต่ว่าไม่อยากกิน เพราะว่ามันมีความรู้สึกว่ามันแข็งมันไม่นุ่ม <laughs> แต่มันมันก็ออกขมนิดๆแล้วก็ออกมันๆนะ มันก็อร่อย ว่าแม่เพ็ญไม่ชอบไม่ชอบมาดีแล้วเพราะว่ามันแพงเหลือเกินแพงแพง เนี่ยเห็นไหม ทางเข้าบ้านแล้วค่ะทุกคน ทางเข้าบ้านแล้วยังไงก็ฝากช่องด้วยนะคะทุกคน เออมันก็จะทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยทำช่องไปเรื่อย ทำไปด้วยแล้วก็ถามตัวเองไปด้วยทำทำไม อุ้ยนี่มาสวย รั้วเขาดูรั้วสิคะสวยมากสวยมากมาก ถึงแล้วค่ะทางเข้าวัด โอเคค่ะทุกคนขอบคุณที่มาส่งถึงวัดนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ขอบคุณทุก ไลค์ทุกแชร์นะคะขอบคุณที่ชมให้ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ